ากให้ท่านรองเล่าถึงรายละเอียดของมาตรการที่ครม.เคาะกันมาล่าสุดนี้เป็นมายังไงกันบ้างคะ
ค่ะได้ค่ะก็ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิดไวรัสโคโรนา 2019 นะคะก็ส่งผลต่อการประกอบอาชีพนะคะการมีงานทำและรายได้ของประชาชนนะคะแล้วก็ผนวกกับเรื่องของวิกฤตน้ำมันโลกนะคะก็ค่าครองชีพต่างๆก็ได้สูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะคะก็ตระหนักถึงปัญหานะคะแล้วก็ได้พยายามหามาตรการนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะซึ่งมาตรการหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางก็ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ โดยกำหนด อนุมัตินะคะเห็นชอบการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพนะคะก็ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะคะให้ เงินพิเศษดังกล่าวนะคะจำนวน 10,946,646 คนนะคะก็คิดเป็นงบประมาณทั้งสิ้น 8,382 ล้านเศษๆนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือ
ครับ
พิเศษแก่ผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพค่ะ
ครับแล้วผู้ที่จะได้รับเงินตรงนี้เข้าเกณฑ์ตรงนี้นี่ต้องอายุเท่าไหร่อย่างไรครับ
ค่ะ ในประเด็นของเกณฑ์ในการช่วยเหลือนะคะกระทรวงเนี่ยได้กำหนดมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนะคะ โดยพิจารณาจากกลุ่มเป้าหมายจากฐานข้อมูลผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะของกรุงเทพมหานครของเมืองพัทยานะคะ
ค่ะ
ทั้งในรูปแบบของการจ่ายเข้าบัญชีธนาคารการจ่ายเงินสดนะคะ ก็จะให้กับผู้สูงอายุในอัตราจ่ายเป็นระยะเวลา6เดือนนับตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงกันยายน 2565 นะคะ
ค่ะ
โดยผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพก็จะแบ่งช่วง อายุดังนี้นะคะ 60-69 ปีนะคะก็จะได้รับเงินจำนวน100 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
อันนี้คือที่เพิ่มเติมถูกต้องไหมคะ
อายุ 79 ค่ะเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
10-79 ปีก็จะได้รับ150 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ 80-89 ปีก็จะได้รับ200 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะแล้วอายุ 90 ปีขึ้นไปก็จะได้รับ250 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
ครับ
ก็ได้รับจำนวน6เดือนค่ะ
อืมครับก็คือว่าผู้สูงอายุเดิมเนี่ยที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็จะได้ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยรายหนึ่งเนี่ยก็100ถึง250บาทนะครับจะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เราจะเริ่มจ่ายนะคะ จ่ายเงินครั้งนี้ก็จะให้ตั้งแต่เมษานะคะถึงกันยายน
ครับ
2565 แต่จะเริ่มจ่ายครั้งที่1นะคะในวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ก็เป็นการจ่ายหลังตั้งแต่เมษาถึงกรกฎาคมนะคะ
ครับ
รวมจำนวน 4 เดือนค่ะ
อืม
แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยเรามีแผนที่จะจ่ายวันที่ 19 สิงหาคมนะคะเป็นการจ่ายครั้งที่2เป็นการจ่ายของเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ แล้วก็ครั้งที่3นะคะครั้งสุดท้ายจะจ่ายประมาณวันที่ 19 กันยายน 2565 ค่ะ ก็เป็นการจ่ายของเดือนกันยายนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นการ3ช่วงค่ะ
ค่ะ